อัปเดตประเทศที่เข้าไทยยังต้องกัก 14 วันเหมือนเดิม และความหวังในการที่จะเปิดประเทศได้เร็วขึ้น ก็คือเป็นประเทศในแอฟริกาหมดเลย 10 ประเทศ แอฟริกาหมดเลยนะย้ำนะ ไม่มียุโรป ไม่มีเอเชีย ไม่มีประเทศแถบนี้ใดๆทั้งสิ้น มีแต่แอฟริกาหมดเลยที่ยังต้องกัก 14 เหมือนเดิม และไม่ใช่แอฟริกาทั้งทวีปนะ แอฟริกา 10 ประเทศที่เขาบอกว่ามีโควิดกลายพันธุ์ ก็โชคดีครับที่ไม่ได้เหมาเข่งนะ <laughs> แล้วก็โอกาสในการเปิดประเทศเร็วขึ้น เรามีการจะเพิ่มจำนวนการฉีดวัคซีนแล้ว จากเดิมที่อ๊อฟบอกว่า กำหนดการของเขาต่อให้ออกกี่ข่าวก็ยังคงเดิมคือจนถึงสิ้นปีจะได้ฉีดวัคซีนกันประมาณ 31.5 ล้านคน ตอนนี้เขาเพิ่มแล้ว เขาบอกว่าทั้งปีเราจะพยายามฉีดให้ได้ 37 ล้านคน ซึ่งก็ถือว่าน่าจะประมาณ 60% ของทั้งประเทศก็ถือว่าโอเค เขาจะได้สบายใจกันมากขึ้น แล้วก็ยินยอมให้ เปิดประเทศโดยที่ไม่กักตัวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม คือขึ้นอยู่กับการฉีดวัคซีนจริงๆ แล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้เรื่องการฉีดวัคซีนสำหรับประเทศไทยเนี่ย ต่อให้มีข่าวไม่ดีมายังไงเนี่ย บางทีจะมีข่าวร้ายว่ามีคนที่ฉีดวัคซีนแล้วคนไทยอ่ะที่ฉีดแล้วเสียชีวิตวันก่อนใช่ไหม ปรากฏว่าเขามีปัญหาโรคประจำตัวอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็ยังไม่ชัดเจนว่ามาจากวัคซีนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งปัญหามันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย ประเทศส่วนใหญ่นั่นแหละก็ฉีดให้กลุ่มเสี่ยงก่อน โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เขามักจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว แล้วทีนี้ถ้าไม่ฉีดวัคซีนเขาก็อาจจะมีปัญหาอยู่แล้วก็ได้ แล้วพอฉีดไปปุ๊บอ่ะมีอะไรก็โทษวัคซีนไว้ก่อนเลย เหมือนกินส้มตำแล้วท้องเสียก็เป็นเพราะส้มตำหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือเหมือนส้มตำมีชื่อเสียงหรือชื่อเสียว่าอาจจะท้องเสียอยู่แล้วถ้ากินฉะนั้นถ้ากินแล้วท้องเสียก็โทษส้มตำไว้ก่อน อันนี้ก็เหมือนกันวัคซีนก็กลัวจะมีผลข้างเคียง ฉะนั้นฉีดไปแล้วมีผลข้างเคียงอะไรหรือว่าเสียชีวิตก็ต้องโทษวัคซีนไว้ก่อน แต่ตอนนี้คิดว่าหยุดไม่ได้แล้วครับ ยังไงก็ต้องฉีดให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วอะที่พวกธุรกิจท่องเที่ยวต่างๆในประเทศเนี่ยที่เขายอมเป็นเด็กดีกันเนี่ยเพราะว่าเขารอวัคซีนเหมือนกัน คือเขามีความหวังว่ามีวัคซีนเราจะเปิดได้เหมือนกับที่คนที่อยู่ต่างประเทศเขาก็มีความหวังว่าฉีดวัคซีนแล้วทำไมต้องกักตัว อย่างเงี้ยคือเหมือนว่าเขาไม่ได้สนใจเหตุผลใดๆทั้งสิ้นแล้วว่าฉีดแล้วมันจะอยู่ได้ไม่นานไม่กี่เดือนก็ต้องฉีดใหม่หรือฉีดแล้วจะประสิทธิภาพกันได้ไม่ 100% แล้วก็พอมีโควิดกลายพันธุ์ก็จะประสิทธิภาพตกลง คือเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้นแล้วเขาสนใจว่าฉีด แล้วจะเปิด ฉีดแล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเขาสนใจกันแต่แบบนี้คืออารมณ์อย่างนี้ไม่ได้สนใจประสิทธิภาพไม่สนใจกันได้ไม่ได้อยู่ได้นานไม่นานเขาไม่สนใจแล้ว ครับเดี๋ยวข่าวทั้งหมดลงไว้ใต้วิดีโอนะครับก็อย่างที่บอกนะครับประเทศที่ยังต้องกักตัว14เหมือนเดิมนะฉะนั้นโรงแรมกักตัวเนี่ยเขาก็เลยจะมีอยู่2ราคาไงราคาใหม่ก็คือ12วัน11คืนสำหรับเรียกได้ว่าทุกประเทศในโลกนี้ยกเว้นแอฟริกา เอาง่ายๆจำง่ายๆทุกประเทศในโลกนี้ยกเว้นแอฟริกา ยังได้ราคาใหม่12วัน11คืนแต่เฉพาะประเทศในแอฟริกาก็ต้องมาดูว่าประเทศไหนบ้างถ้าใครมีคนรู้จักหรือมีแฟนอยู่แอฟริกาก็ค่อยมาดูว่ามันโดนประเทศของที่เราจะมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้ตามข่าวเขาบอกว่าคุณหมอคนนี้กล่าวถึงมาตรการผ่อนคลายสำหรับผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามายังไทยว่าจะมีการลดวันกักตัวทั้งคนไทยและต่างชาติจาก14วันเหลือ10วันคืออันนี้คือกรณีที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ จาก14เหลือ10นะ ถ้าฉีดวัคซีนเดี๋ยวมันมีที่มันเพิ่งมีข่าวมาเนี่ยเราต้องตามดูกันต่อไปที่7วันเนี่ยสำหรับจังหวัดท่องเที่ยวนะไม่ได้เกี่ยวกับกรุงเทพเลยนะ ว่าตกลงคือดูประกาศสถานทูตว่าความชัดเจนเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้เราพูดถึง10ก่อนนะ10วันก็คือความจริงคือ12วัน11คืนนะ7นี่สำหรับจังหวัดท่องเที่ยว6จังหวัดนั่นเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันใหม่เพราะว่าอธิบายตอนนี้มันก็จะงงตกลง10หรือ7กันแน่เอา10ก่อนพูดถึง10ก่อน ก็คือตั้งแต่1เมษายนอันนี้คือไม่มีข้อแม้ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้ก็จะลดเหลือตามที่บอก12วัน11คืน โดยมีข้อแม้ว่าถ้าเป็นต่างชาติจะต้องมีการตรวจโควิดก่อนว่าไม่พบโควิดคือเป็น negative แต่คนไทยไม่ต้องตรวจเพราะคนไทยจะมีการตรวจในสถานกักกันคือตามหลักการแล้วเนี่ยแหมดีแล้วไม่ใช่ไม่ดีแต่ตามหลักการแล้วเนี่ยคือเวลาเขาจะบอกว่าต้องตรวจนี่เขาต้องตรวจตอนก่อนเข้าสิเพราะว่าเขากลัวว่าเข้ามาแล้วก็คือจะมีปัญหาใช่ไหมอันนี้คือบอกว่าตั้งแต่เหยียบสนามบินจนกระทั่งเข้าโรงแรมกักตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเราก็ไม่ได้ตรวจตั้งแต่วันแรกด้วยเราไปตรวจเอาสักวันที่เท่าไหร่นะวันที่4หรือยังไงนี่แหละ แต่จะยกเว้นที่ยังต้องกัก14วันอยู่สำหรับประเทศที่มีรายงานพบเชื้อโควิดกลายพันธุ์ เอาชื่อก่อนละกัน ภูมิภาคแอฟริกาตอนใต้สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ซิมบับเวเอาแต่ชื่ออย่างเดียวแล้วกันโมซัมบิก บอตสวานาแซมเบีย จำได้ว่าแอฟริกาใต้นี่สวยมากเคยพูดข่าวไปที่ว่าเปิดประเทศแบบว่าไม่ต้องมีใบตรวจไม่ต้องมีการกักตัวใดทั้งสิ้นแต่ดันพบการกลายพันธุ์เนี่ย แล้วก็แอฟริกาตะวันออกมีแค่เคนยาแล้วก็รวันดาแอฟริกากลางก็มีแคเมรูนคองโกกานา แล้วก็จากประเทศ10ประเทศนี้มีคนที่เข้าไทยแล้วเจอการกลายพันธุ์แต่ว่าคุณหมอจะบอกว่าเราคุมอยู่ก็คือแทนซาเนียกับโมซัมบิกซึ่งชื่ออยู่ใน10ชื่อข้างบนแล้วนะครับ ก็คือ10ประเทศนี้หลัง1เมษาจะยังกักตัว14วันเท่าเดิม ซึ่งจะมีการอัปเดตข้อมูลทุก2สัปดาห์ก็ตอนนั้นนี้เคยสงสัยนะอัปเดตแล้วไปประกาศที่ไหนวะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องการอัปเดตชื่อเนี่ยยังตั้งแต่การขอวีซ่าแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วประเทศไหนจะให้ขอวีซ่าเข้าไทยได้ ก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงอะไรของเขาไม่รู้อะสุดท้ายให้หมด อันนี้ก็คือสรุปว่าไปประกาศตอนที่เขาแถลงอะไม่ได้ประกาศในเว็บนะเขาประกาศตอนเขาแถลงฉะนั้นกลายเป็นว่าต้องมาตามดูตอนแถลงว่าพูดอะไรออกมาบ้าง แล้วก็ข่าวที่2นะครับความหวังในการเปิดประเทศเร็วขึ้นกว่าเดิมตอนนี้ก็คือท่านรมว.สาธารณสุขก็ย้ำว่า เราจะมีวัคซีนโควิด -19 ครอบคลุมประชากร 37 ล้านคนในปีนี้เปิดประเทศได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจเร็วขึ้นครับก็มีหวังเสร็จแล้วก็เดี๋ยวถัดมาค่อยมีข่าวสิ้นหวังตีคู่กันไป <laughs> เราเล่นนะครับก็คือของเดิมเขาบอกว่าเราจะมีวัคซีนจนถึงสิ้นปีเนี่ย63 ล้านโดสก็คือ 31.5 ล้านคนตอนนี้จะมีเพิ่ม ฉีดเพิ่มได้อีก 5.5 ล้านคนคือ 11 ล้านโดส ก็ถือว่าเกินครึ่งไปแล้ว เพราะคนไทยมีประมาณ เกือบเกือบ70 ล้านอ่ะ68-69 ล้านคนฉะนั้นเกินครึ่งแล้วก็ถือว่าโอเค เขาบอกว่ายืนยันมีวัคซีนโควิด -19 เพียงพอ สามารถฉีดให้ประชาชนได้กว่า 37 ล้านคนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครอบคลุมเป้าหมายทั้งประเทศเขาจะบอกไหมว่าที่ฉีดให้ได้ประมาณ5ล้านกว่าคนคือ11ล้านโดสที่เพิ่มขึ้นมาเอามาจากไหน ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่และเปิดประเทศได้ภายในปี64เหรอ ตามที่เคยพูดข่าวก็คือ1มกราคม65เปิดประเทศไม่ต้องกักตัวทั้งประเทศ คือ64นี้ยังเอาแค่เฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวนะ เอาไม่แจกแจงมากก็คือแค่ว่า ถ้าเกิดจะเลิกกักตัวเนี่ยต้องเฉพาะฉีดวัคซีนหมายถึงคนที่จะเข้ามานะ แล้วก็1กรกฎาคมเนี่ยเฉพาะภูเก็ตก่อน จังหวัดเดียวเท่านั้นแล้วอยู่ในภูเก็ต7วัน แต่ถ้าเกิดว่าตอน1ตุลาก็คืออีก5จังหวัดที่เหลือสมุยพังงากระบี่พัทยา แล้วก็เชียงใหม่ ตามมาต่อจากภูเก็ตคือให้ภูเก็ตทดลองก่อนที่ไม่ต้องกักตัวแต่วงเล็บต้องฉีดวัคซีนแต่พอ1มกราคม65ไม่ชัดเจนว่าที่บอกว่า64นี่เอาแค่6จังหวัดไงใช่ไหมแล้วก็ช่วงเวลาก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าไม่พร้อมกันแต่พอ65ปุ๊บคือเปิดทั้งประเทศคือต้องฉีดวัคซีนอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ถ้าประเทศของเรามีคนได้ฉีดวัคซีนไปเยอะเนี่ย37ล้านคนก็ถือว่าเกือบๆแล้วเกือบๆ 60% แล้วก็จะมี herd immunity คือมันขึ้นอยู่กับจิตใจนะครับจริงๆเอาว่าไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนเนี่ย ขึ้นอยู่กับจิตใจว่าเขาพร้อมกันหรือยังถ้าเขาพร้อมแล้วเนี่ยเราก็เปิดแบบที่คือถ้ายังคนเข้ามายังต้องบังคับฉีดวัคซีนถึงจะไม่ต้องกักอยู่เนี่ยนะยังไงคนเที่ยวก็น้อยฉะนั้นต้องมาดูสภาพจิตใจของคนในประเทศ1คือฉีดวัคซีนกันเยอะแค่ไหน2คือสภาพจิตใจเป็นอย่างไรเลิกกังวลโควิดแล้วหรือยัง ถ้าเลิกกังวลโควิดและฉีดวัคซีนไปเยอะก็มีหวังว่าจะเข้ามาได้โดยที่ ไม่ต้องฉีดวัคซีน แต่ยังไงเรื่องใบตรวจโควิดก็คงต้องเอาอยู่ดีนะ เหลือแต่ว่าจะไม่ต้องกักตัวโดยต้องฉีดวัคซีนหรือไม่ต้องฉีดวัคซีน ก็อีกเรื่องหนึ่ง ตรงนี้เขาบอกว่าหวังเปิดประเทศได้ภายในปี 64 คือเปิดแบบไหนก็ต้องมาดูอีกทีนึงนะ เปิดแบบต้องฉีดวัคซีนหรือเปิดแบบยังไง คือจะมีการอารุ่มอร่วยอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า แล้วก็พร้อมปรับแผนขยายจำนวนหน่วยบริการฉีด เพื่อให้ครอบคลุมประชาชนมากยิ่งขึ้น สาธารณสุขให้สัมภาษณ์ว่ารัฐบาลได้จัดหาวัคซีนป้องกันโควิด -19 ไว้เพียงพอสำหรับคนไทยกลุ่มเสี่ยงทุกคน และทุกเชื้อชาติที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงของประเทศ ทุกเชื้อชาติหมายถึงต้องเป็นประชากรหรือเปล่า หรือว่าใครก็ได้ อ๋อ มันควรจะเป็นใครก็ได้ เพราะว่าทุกเชื้อชาติจะประชากรหรือไม่ประชากรก็แพร่เชื้อได้ทั้งสิ้น ก็ควรจะได้ทุกคน ตามความสมัครใจโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ก็หมายความว่าใครที่บังเอิญอาจจะมาท่องเที่ยวเฉยๆ แล้วก็อยู่ยาวก็ควรจะได้ด้วยหรือเปล่า นะ แต่ยังไงช่วงแรกๆต้องให้กลุ่มเสี่ยงกับคนจำเป็นก่อน ซึ่งเดิมจำนวนประชากรเป้าหมายของประเทศที่ต้องได้รับวัคซีนโควิด -19 มีจำนวน 30 ล้านคน ด้วยความพยายามของแหมก็คือหามาได้ก็มาโฆษณาเพิ่มนั่นแหละ ด้วยความพยายามของรัฐบาลในการจัดหาวัคซีนเพิ่ม และก็บุคลากรที่ฉีดก็มีความชำนาญมากขึ้น ทำให้ประเทศไทยคิดว่าจะฉีดวัคซีนได้ 37 ล้านคน ซึ่งกระทรวงจะดำเนินการฉีดให้เสร็จภายในปี 64 หมายถึงว่า 37 ล้านคนนี้จะได้ภายในปี 64 เลยเหรอ ทำให้คนในประเทศเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ และส่งผลให้เปิดประเทศได้อย่างปลอดภัย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้เร็วขึ้น คือที่เคยพูดไปเขาตั้งเป้า อยากจะให้ GDP เป็นบวกสัก 4% นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นไปได้ไหม หรือจะแค่ราคาคุย เพราะว่าก่อนโควิดยังได้แค่ 2% กว่าเอง ตอนปี 2019 นะ คือเศรษฐกิจเราแย่มากครับ ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว แล้วพอมีโควิดมาเนี่ย ปิดมันซับทุกอย่างล็อกดาวน์มา2รอบเนี่ย มันจะดีได้ยังไง ก่อนโควิดก็แย่มากอยู่แล้ว ก็คือตอนนี้มีความพยายามจะขยายกลุ่มจำเป็นที่ต้องได้รับการฉีดวัคซีนเพิ่มเติม ของเดิมก็เฉพาะแพทย์ แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว แล้วก็คนทำงานท่องเที่ยว ตอนนี้ก็จะเพิ่มข้าราชการต่างๆที่อาจจะต้องติดต่อกับผู้คน ก็อย่างเช่นตม.ในแต่ละพื้นที่ ตอนนี้ได้จัดสรรวัคซีน คือจัดสรรนะครับ ไม่ใช่ฉีดนะ จัดสรรคือส่งวัคซีนไปแล้ว ที่ตามที่ต่างๆ คือ 270,000 โดส เป็นซีโนแวคสัก 190,000 แอสตราเกือบ 80,000 และโอ้ ฉีดให้ประชาชนไปแล้ว 184,000 โดส คือคนหนึ่งต้อง2โดสใช่ไหม ช่วงแรกๆเอาโดสแรกก่อน ฉะนั้นอาจจะไม่ถึง 140,000 กว่าคน จะมีบางส่วนวันก่อนพูดข่าวไปประมาณ 6,000 คนที่ครบ2โดสแล้ว ฉะนั้นฉีดได้คนได้แสนกว่าคนแล้วแหละสรุป ซึ่งจะมีจากซีโนแวคมาเพิ่มอีก 800,000 โดสในเดือนเมษายน คือซีโนแวคนี่อย่างงงตัวเลขนะครับ ยังไงก็2ล้านโดส คือเราซื้อจากเขามาแค่นั้น ส่วนที่เหลือเราจะฉีดแอสตราให้หมดเลย ก็เดาว่ามันไม่มีทางจะเป็นของแพงไปได้หรอกถ้าไอ้ส่วนที่เพิ่มเติมมาทีหลังอีกประมาณ11ล้านโดสเนี่ยนะไม่มีทางจะเป็นของแพงไปได้ เพราะว่าไม่งั้นคนที่ได้ฉีดฟรีไปก่อนหน้านี้ก็โวยแบบว่าโอ้ฉันได้ฉีดแต่ของถูกแล้วของแพงให้คนอื่นทีหลังคนที่ฉีดท้ายๆได้ของแพงอะไรเงี้ยเหรอ คือตอนเนี้ยเป็นช่วงที่เขาต้องพยายามปิด ไม่ใช่พยายามปิดพูดผิดพยายามไม่ให้มีข่าวไม่ดีเกิดขึ้นเพราะว่าเขาจะต้องการให้ประชาชนเนี่ยมาฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดถ้ามีข่าวไม่ดีเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยประชาชนโดยเฉพาะคิดดูนะประเทศที่ระบาดน้อยอ่ะเขาจะรู้สึกว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องฉีด ฉะนั้นใครอยากฉีดไปฉีดไปก่อนแต่ฉันจะเป็นแผนกกังวลของฉันไปเรื่อยๆไม่ยอมให้เปิดอะไรเงี้ย คือไม่ยอมให้เปิดไม่ยอมฉีดอีกคุณจะเอายังไงกับชีวิตก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็จะมีคนแบบนี้ฉะนั้นต้องพยายามไม่ให้มีข่าวแย่ๆเกิดขึ้น เด็ดขาดฉะนั้นตรงนี้ก็มีข้อความว่าขอเชิญชวนให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนให้ครบ2เข็มเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศ ฉะนั้นถ้ามีข่าวไม่ดีเกิดขึ้นคนที่เขามีความเสี่ยงอยู่แล้วอย่างเช่นมีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วเขาก็ยิ่งกลัวหนักขึ้นไปเดิม นี่คือจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตของฉันหรือเปล่า สถิติการฉีดวัคซีน 28 กุมภาพันธ์ถึง 25 มีนา ฉีดวัคซีนแล้ว 136,000 โดสแล้ว 148,000 เมื่อกี้คืออะไรแบ่งเป็นเข็มแรก 120,000 กว่าแล้วก็เข็ม2ประมาณ 15,000 รวมแล้วได้ 136,000 โดยเดือนมีนายังคงเดินหน้าฉีดเข็มที่2อย่างต่อเนื่องเอาเป็นว่าคนไทยฉีดไปแล้วเกือบ 150,000 คนละกันจบ นะมีปัญหาแค่คนเดียวเองถ้ากังวลนะเอาตัวเลขเนี้ย 150,000 มีปัญหาแค่คนเดียว เมื่อมีวัคซีนเพิ่มมากขึ้นในเดือนถัดๆไปจะมีสถานพยาบาลที่รองรับการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นเดือนเมษาจะฉีดในสถานพยาบาล100แห่งกรกฎาเพิ่มเป็น 1,500 แห่ง อ๋อที่เขาเคยพูดว่าจะฉีดให้ได้เดือนละ10ล้านโดสไงก็เป็นไปได้แล้วตอนนี้ทำให้การฉีดวัคซีนเป็นไปตามแผนที่กำหนด รวมถึงหากกระจายวัคซีนในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทำให้มีการฉีดวัคซีนครอบคลุมและเร็วยิ่งขึ้น ครับออฟก็เลยประเมินของออฟเอาเองว่าเขาจะ พยายามเปิดประเทศให้เร็วขึ้นแน่ๆเพราะว่าจากการเร่งฉีดวัคซีนไงอย่างที่บอกว่าประเทศเราพึ่งพาการเปิดประเทศจากการฉีดวัคซีนฉะนั้นถ้าเกิดเขาเร่งก็แสดงว่าเขาก็อยากจะเปิดเหมือนกันแล้วก็ต่อไปคงมีข่าวดีมากขึ้น แล้วก็เขาต้องพยายามไม่ให้มีข่าวร้ายพอมีข่าวร้ายเมื่อไหร่คนไม่ยอมไปฉีดปุ๊บจบเลยเป้าหมาย37ล้านคนในปีนี้มันจะเป็นไปได้หรือ คือคนไทยประมาณ 68-69 ล้านเนี่ยต้องหักกลุ่ม เด็กคือวัยรุ่นออกไปเลยเพราะว่าพวกนี้เขาไม่ยอมแน่แล้วโดยเฉพาะโควิดนี่ทำอะไรคนอายุน้อยไม่ได้ฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าไม่จำเป็นทำไมเขาต้องฉีดใช่ไหมก็ไปแล้ว10กว่าล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นก็เหลืออีกประมาณ50กว่าล้านก็จะมีคนที่ไม่อยากฉีดด้วย อีกใช่ไหมฉะนั้นเขาคิดว่าจะฉีดอย่างมาก 70% ก็ประมาณ40กว่าล้านคนก็พอแล้วแต่เบื้องต้นขอแค่ครึ่งเดียวก่อนครึ่งเดียวของ 6869 ล้านก็ประมาณนี้แหละเกินแล้วเนี่ย37ล้านคนก็เกินครึ่งแล้วถ้าได้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ ครับตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ